องก็บ่เห็นซะนี่อันนี้ก็เขียดคือกันพี่น้อง ลักษณะนี่เจาะรังเนาะแต่ละตัวเนาะถึกเจาะรังเออแมงไม้นี่ตะกแตนนี่อุ้ยตัวนี้แฮงใหญ่ใกล้ๆกันนี่ก็มีไม้เด้อตัวนี้ สบายดีทุกคนเฮ็ดบ่างกินมื้อนี้นะให้อีพ่อเฮ็ด
เออ
ตัวนี้กระแต
ตัวหนึ่งอะหนูบ่
กระแต
มันก็บ่คือกันจักโต
ไปเห็นกระแต
บ่อยากขับรถคือเดียวบ่ได้
พากันหัวควันพ่อว่าก่อนพี่น้องเอ้ยเห็นผีปอบแต่เช้าๆมาเล่าสู่อีแม่ฟังแต่เช้าๆเห็นผีปอบแล้วแล่นบ่ได้ <laughs> เข่าอ่อนแบบคือในหนังเลยเนาะร้อยเนาะ
ติดรถจักรก็ติดบ่ได้เพราะเขาอ่อน
สิแบบแบบแบบในหนังแหละพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วบ่มีแฮงแล่นหั้นนะ
หน่วยกับเกาะเห็นบ่ ไปอยู่ไปเก็บปลากระโดนมันยังบ่ได้ไป
บ่กล้าฮอดเก็บผักกระโดนซ้ำกลางเว็นก็บ่กล้า
แอนระวังเด้อ
บอกบ่ยากบ่ยากนะหมอ
ให้เบิ่งบ่ซะ แรง
บ่รู้จะว่ายังยัง
กระแตกับบ่างพี่น้อง
เขาว่าเอาเอาเอาแหหวานเป็นหัวหวานเถอะ
บ่างมันตัวน้อยพี่น้องเอ้ยเอาขนออกยากจนได้ลอกหนังนำตัวที่สีใหญ่นี่ก็เป็นกระแต
ที่มาบัวทานไปแล้วก็ลงเลย
ปิ้งก่อนบ่เราหลงอะได้คิดว่าผักขั่ว
เพราะว่าแล้วกูเอาถ่านไว้แล้วก็ลง
สิลาบหรือสิผักขั่วผักขั่วบ่ลาบก็ได้นะแล้วแต่เจ้า แล้วแต่พ่อครัว <laughs> เคยกินอยู่บ่ล่ะ
อืม รู้สึกเลยเคยกินอยู่อาจจะบ่เคย
บ่รู้ว่าเคยกินหรือบ่เด็กน้อยรุ่นใหม่สิบ่เคยกิน
เคยกินแต่หนู เคยกินแต่หนู
เคยกินแต่หนูเนาะบ่างน้อยบ่างแก๊บบ่างมีสามขนาดพี่น้อง อันนี้น้อยสุด ตัวกลางก็มี ตัวกลางอะบ่างแบบบ้านเราแต่กี้ก็มี แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็อาจสิมีแต่ว่าบ่เห็น แล้วก็มีตัวใหญ่ ตัวใหญ่สิเป็นบ่างลั่ว มีอยู่สามขนาด แต่ว่าเป็นบ่างคือกัน มันอยากคล้ายๆหนู แต่ว่ามันสิมีปีก แตกต่างกับหนูอยู่บ่อนมันมีปีก คืออั่นเขาเจ้าว่าแหละ คือนกผัดมีหู คือหนูผัดมีปีก มันแบบว่าสิอั่นเป็นสัตว์แบบมีครบเบิด มีทั้งปีก มีทั้งขนคือหนู
เอาแม่เดี๋ยวใส่
แต่ว่าบ่แม่น
เขาอยากเอาหัวความคิดหรอก
บ่แม่นแบบเดียวกันกับนก มันบินเจิดได้ซื่อซื่อมันบ่ได้บินได้แบบอิสระคือนก เจิดขึ้นกกไม้เจิดขึ้นต้นนั้นต้นนี้เจิดใส่กัน แล้วก็แล่นขึ้น แล่นขึ้นแล้วเจิดลง ผักขั่วใส่กัน บ่างกับกระแต ขั่วรวมเลย แบบรวมมิตร ท่าซิมเด้อลอย
ไปลองกินมัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือเราเคยกินแต่ก็แบบเคย
ตอนเราอั่นไปอันนั้นเด้ไปนอนดงว่าหั้นเราก็ได้กินแล้วกระแตตัวแซ่บๆหั้นเด้แซ่บกว่าหนู
อืม ตัวนี้แหละเคยกิน
อืม ตัวเราเอามาให้ตอนเราสิเมือหั้นเด้
อืม
เราไปยิงมาให้ แต่ว่าบ่างนี่บ่เคยกิน อ้ายน่ะเคยกิน ตอนในหนองหั้นเด้อีพ่อเฮ็ดว่าหั้นเด้
เออเขาก็เคยกินนั่นแหละ
ขมขมหั้นเด้ขมจนกินบ่ได้หั้นเด้
เออเออชิมในหนึ่ง
จื่อบ่ ในแคมเตาอ้ายน่ะ
เออเออ อ่ะมันคมมานี่ตอนนั้นนะที่หล่นคือวีร้าย
<laughs> ขมจนกินบ่ได้ว่างั้น เดี๋ยวอั่นกินข้าวแล้วสิไปสัมภาษณ์อั่นผีปอบนำพ่อบ่ก่อน ขัวพี่น้องเอ้ย ขัวบ่างใส่กันกับกระแต อืม
สามสี่ขอ โอ้น่าสิผสมแล้วทำไร
ผู้แหละ
ปลาตัว
เดี๋ยวมึงทำหน่อยไปเล่นว่าว ใส่ไฟมาหมอกมา
บ่ยากเรามาหาอยู่เรือนพี่ยามมื้อเช้าเออ
อืม ยากยาก
มันนั่นบ่ได้มีแต่พ่อบ่กรเว้าผู้เดียวเดะพี่น้องปีปีแล้วนี่ก็ มีอั่นเอื้อยนาใกล้กันเราก็ไปหาเยื้องเขียดเราก็เห็นคือกันอยู่แถวนาเรา แบบมันสองคนเว้าแล้วเหตุการณ์มันคล้ายๆกันเลย ก็เลยแบบบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่พู้นแหละย้านแหละไปก็
บอกบอกให้ก่อนไปยะ
อีแม่แฮ่งบ่กล้าฮอดออกนา
ผมไปคนหน้าบริการ
อืม มันแบบว่าหลายคนเว้าเหตุการณ์คล้ายๆ คล้ายก็คล้ายกันแรงอยู่หม้องเดียวกันอีก
ไปลองเว้นดูหักคือจุดได้
เออ แต่ว่าส่วนหลายสิเห็นในยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าแบบใกล้สิแจ้งหั้นนะ ช่วงสงัดคนช่วงคนบ่ออกไร่ออกนา ถ้าเป็นช่วงดึกเขาเจ้าไปเยื้องเขียด ก็บ่กล้าออก ออกแบบลี้ๆนะ
นี่สัมผัสสด
เป็นใดเห็นผีปอบ ฮะ
เพิ่นเพิ่นเว้าก็ยังบ่เชื่อ
มันแบบยังมาเสื่อหอย
มันเป็นจั่งใดหาตะบิด
เออขี่วิ่งกันนะ
บ่ว่าหยังเป็นจั่งใดตะบิด
ขี่รถออกไปหาเถียงเฮาเฮาแนมไปฟ้าห้วยของนั้นเห็นแสงมามา
สูงบ่
แต่มันเห็นบ่คักแนมสอดป่าไปเด้เฮาอยู่เถียงเฮา แนมลงไปแสงหุ่งแห้ง
ตัวก็ตำโมแล้วก็ตำ
รุนแรงบ่
เออมันแห้งเฮาว่าไฟบ่ได้เฮาว่าไต่ไปพุ่น
เบิดแล้วบ่ฮะ
นั่งที่กัน
พอขี่รถโค้งห้วยพะโล่งไปบ่เห็น เฮาก็มอดรถงานแล้วในห่มก็เสื่อมเสียมัน
บ่เห็นบ่
พอสิไปเอาทางบ้านก็บ่ทันได้ลงจากรถดอกแนมเบิ่ง พอแล้วเบิ่งข้าวเห็นเห็นหินหินอยู่นะ
บ่อนใด
แต่ว่ามันแคมกองเฟืองนี่แหละกองเฟืองมันหน้าตะปงนี่แหละ
อยู่พุ
ประมาณนั้นเออ
ป๊าดโธ่
เออเฮาเห็นหินหินหินอยู่ประมาณจำเพียงเอาเข้า
เออ
เป็น
เป็นจั่งใดบัดนี้
บ่แห้งถ้าถ้ามันยับขึ้นเลยมันไปมันหุ่งมาแห้งถ้ามันยับขึ้น
เอ อคิดสิก้มก้มกินกบกินเขียดเนาะ
ถ้ามันต่ำลงมันหินลง
ว่าแล้วก็ เออ
เพราะถ้ามันสูงขึ้นแล้วมันไป สูงก็บ่สูงคนมันบ่สูง มันยับๆลงมาทางพี่มันยับๆมาทางเทียงยับๆลงมา ชีวิตเห็นไฟเดียวตรงนี้ บ่ได้ยับลงมายับลงมาเอาว่ายับๆไปทางเทียงเอาว่า เออมันยับมันที่คือมันสิมากันตามทางนั้น
เออ
มันมาแถวโพนก็ดอกหักอะไรแถวนั้นแหละ โพนก็ดอกหักในนาตะกุ้ง เราก็สิยับมาหารถบัดนี้เฮาออกไปเถียงมันยับมา ถ้ามันสูงก็เลยหุ่งมาอาบเลย ถ้ามันต่ำลงหินลงเลย มันก็บ่ไปถ้ามันต่ำลง
เออ
อ้าว
เฮ็ดกินไปนำฟังเรื่องผีปอบไปนำพี่น้องเอ้ย
มันจะเงี้ยเห็นตะกี้มันหูดขึ้นหูดลงหูดขึ้นหูดลง
แม่นก็มันเลยเนาะ
หลายคนเห็นแล้ว
เงี้ยก็เห็นเลย
เออ
เมื่อกี้ก็เห็น
ไผ่นะไผ่สีเขียวเขียวบักใหญ่
เมื่อกี้ก็เห็นก็ว่าอยู่
บ่กล้าออกหน้าเนาะ ยามกลางคืนผู้ฟังน่ะอยากหัวแต่ผู้อยู่ในเหตุการณ์น่ะขาสั่นแหละผีปอบ มันก็เป็นตาย้านเด้พี่น้องเราเคยเห็นอยู่นั่งอยู่กับพ่อเฒ่าในเรือนตอน แต่กี้มานอนนำพ่อเฒ่าก็บ่อยากเห็นมันอยู่ทางหลังเรือนเรานี่แหละอยู่ในเรือน
ก็มันสูงขึ้นแล้วมันก็ชัดหู
สลอยเป็นไข้ดอกเพิ่นบ่ย้านพ่อบ่กรก็
สูงก็บ่ได้สูง เพียงแอวนี่สูง
ว่าบ่ย้าน
บ่อยากบ่อยากบ่อยากแต่ค้าเราสั่นเห็นกันแต่เราเห็น
เขาเห็นเราบ่จักว่า
ว่าบ่ย้านหั้นขาสั่น
นั่นแหละ
ใส่ผักบ่
มันสองตัวตะบิดก็พอสู้อยู่
โอ้ยสิสู่กระป๋อพุ่นเด้
สูได้มีค้าร่างสั่น
พอพอเบิ่งอยู่ตะบิดมัน ตัวเดียว
บ่แม่นว่าสู้ดอกเราอยากเจาะเบิ่งซื่อๆเขา
แล้วจะจบ บัดยามมายามมาก็
เขาว่าคันไปต้องแหละมันเฮ็ดคืนแล้วเจ็บโซ ไผสิกล้าไปต้องเนาะ เราก็มีแต่สิแล่นปบอย่างเดียวแหล้วคันเห็นก็
มาจะมาจุงรถ
บ่เชื่อบ่ให้ลบหลู่มัน
ง่อยหน้าปั๊บปั๊บเลย
บ่เชื่อก็บ่ให้ลบหลู่
จูงจูงจูงยามมาหอดห่วย แนมเบิ่งเบิ่งก็เห็นอีหลี
เราบ่เฮ็ดหยังมันมันรักอายเรามันเห็นเรามันก็หมอดไฟหนี
เออ คันเราบ่ไปเฮ็ดหยังเนาะมันบ่เครียดออก
บ่
เออบ่ให้เห็ดกับมัน
บ้านใดก็มีของแนวนี้เนาะแบบว่า
บ่หาบ่ให้เห็ดกับมัน
เห็น
ตะกี้ก็ว่าสิขึ้นเถียงเบิ่งมาแล้วมาจองไผมันออกว่า
บ้านใดก็เห็น คันบ่เชื่อผัดเขาเล่าเบิดบ้านใดก็ ก็ต้องแบบเชื่อแหน่หั้นแหละแบ่งห้าสิบห้าสิบคันสิบ่เชื่ออีหลีก็ <laughs> คันเห็นคือพ่อบ่กรย้านแบ่งร้อยอยู่ <laughs> เชื่อเชื่อร้อยบ่ว่าหยะ
เชื่อจัง
เชื่อว่าแม่นอีหลี
ร้อย
น่ะเห็นบ่
ตื่นที่สุดเยอะ
เฮาก็ยังเคยเห็นเฮาก็ยังเชื่อ
แค่นั้น
เออ
เห็นนั่นไผเดียวตะบิดก็ยังว่าเนาะ
สิ่งผู้ใดมาก็ผู้ใดมาก็เล่าสู่ฟังเบิด <laughs>
คนเห็นอยู่ตอนนี้
เห็นบ่เห็นใกล้แท้เนาะ
เอาแม่คือ คืออยู่เราแม่
สลอยตำบักหุ่ง แซ่บๆเด้อลอยเด้อ
ตำ ไป
ตำบ่แซ่บขอให้พ้อผีปอบ
ว่าจะไปมันไปหาเลยเนาะ
ไอ้ไปบ่
<laughs> แม่นางคิงมาแล้วพี่น้อง มาแต่หาเขียดบ่
สบายดีทุกคน
ได้อั่นข้าวสังขยามาให้ย่า
ไปทางนี้ใส่บอกข้าว
เอาลูกขนมอีพ่อซื้อมาฝาก
ตอนลมน้ำหน้านะ
กิ้งว่า
ก้อยก็บอกไปลายนึงเอาขึ้นปูนเลยพาน
เอาบ่ให้เนี่ย
เอามาเลย
<laughs> แต่ผัก
ของหมูยังเปลี่ยนพาขนาด
อืม
เงินปูนดำ
ฮะ
ขออนุญาตจับออกไปทุกคน
อืมเอาออกเลย กินบ่ได้ดอกใบอันเนี้ยแต่ว่าใส่มันหอมซื่อๆยาวว่าแม่น อันน่ะ เชือกว่าว
เฮ็ดผู้เดียวบ่เนี่ย ลามแดง
คนเด้
กินแล้วบ่ถิ่มเด้พอมัน เมื่อเฉย
อืม โอเค
เอาบ่วงมาน้ำหน่อยร้อย
บางพี่น้องเอ้ย
บางบางบาง
กินในรอบหลายปี
กินได้ไหมลูก
มามามา
แปรหยานบ่
ไม่นั่นคือผู้สาวผลิตนะ อืมย่าน
ยัง มาสอนมื้อนั้นน่ะผัวจะสิมานำเอาอยู่บ้าน บ่เห็นจักเทื่อแม่เฒ่าก็ว่าเขาไปใช้กินกับแม่ เอื้อยกับอันแม่กินไปสอนพี่น้องไปจนมืด จนเอามาฮอดเรือน
มันนี่คือจักมองอีก
จนเอามานำเอา
ถอยออกเรื่องเขาไปแล้ว
ซีมาก่อนพี่น้องมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกัน
ญาติบ่
บางบางแง่ลอยเขามา
แปลงก็จะกินมาที่ว่าจะให้แปลออกมาน่ะ
จางเลย กินได้ไหม
สบายดี
เอาเลย
สบายดีพี่น้องอ่ามันมีแต่ขัวบางแบบ
มันเขาก็ครัวบ้าง
บวกกับ
เล่นห่ออย่าง
เด้ตำหุ่งเลย
กาแฟน้ำ
ห่อสมโม้ไว้
อืม
สมโมไว้
แม่ซื้อน้ำ
ชื่อบ่อยแปลชื่อขี่รถ
เข้ามาขาย
อืมของ
อืม
ของแม่ดอง
ห้องกูช้างนะ
บอกไปเบิด
เออโทรแล้วเนี่ยนะไม่ไม่ไม่บอก
อืม
แม่แม่ทำไมเขา
หากินยากแล้วคนจะดี
ทำไมดีกัน
มันปน
กัน
คนกันไป
กันเบิดเลย
เดี๋ยวเอาทางขยะอย่างแต่
กระแตแบบบอกเก่งเอามาให้เฮาหันเด้ ตอนที่เมื่อบ้านเรือ รอบที่สาม เรียกว่าแซ่บแซ่บ
น่ะกินก็มาทำหน่อย
มาเด้อแปะ
เอาคือเนียนเขาคำ เอามา เออ ซิมัน
หลังจากกินข้าวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมาสำรวจเบิ่งร่องรอยพ่อบ่กรเพิ่นว่าเห็นนั่น เห็นแสงพี่น้องเอ้ยยังบ่ว่าแสงหยังดอก เห็นอยู่พู้นจุดเพิ่นเห็นอยู่ใกล้ต้นขามตะพู้น แนมเห็นบ่พี่น้องเพิ่นแล้วก็พ่อบ่กรน่ะนั่งท่าเบิ่งแล้วก็แสงน่ะยับมายับมายับมาแล้วก็มานี่มาหัวตัวนี้ อ้อมมานี่แล้วก็ไปทางนี้ อ้อมไปทางต้นจิก ไปทางนี้ แถวไร่นาไร่เขากำหั้นแหละแต่ว่า มาเบิ่งแถวนามักจับน่ะเคยเห็นนั่นหัวเขียดหัวหยังอยู่ตลอดพี่น้องนี่มาเบิ่งนำกัน อันนี้ก็แม่นนี่หัวเขียดนี่จนดำแล้ว เฮาเฮาก็เห็นเรื่อยๆเนาะแต่ว่าอันนี้ก็บ่บ่ confirm เด้อพี่น้องว่าเป็นอิหยัง <laughs> เบิ่งนำวิเคราะห์นำกันไปนำอันนี้หัวเขียดอันนี้ เห็นเรื่อยๆบางเทื่อก็ตัวใหญ่บางเทื่อก็ตัวน้อยหัวเขียดนำนามักจับ แต่บ่ฮู้ว่าเกิดจากอิหยังนกเอามากินบ่เพราะว่านกเขาก็หลาย แต่บ่ฮู้ว่าสิแม่นนกหรืออิหยัง โอ้ตัวนี้ก็มีนี่พี่น้อง มันบังเอิญบ่หรือจั่งใด เขียดมาเสียบใส่หนามมักจับคันมันเต้นขึ้นมาก็ คันมันสิเต้นขึ้นมาได้จั่งใดเต้นขึ้นมาเสียบจั่งซี้นะ เป็นเรื่องน่าคิดเนาะ นี่เสียบหนามมักจับเกเรเลยพี่น้องจนแห้ง เสียบแห้งคักอะเด้ นกเอามากินผัดคือยังยังคือเก่าเขียดกะ เห็นหลายเทื่อเลยพี่น้องในหนามมักจับใน คอกในเถียงนาเรานี่ เห็นตลอด เขียด อืมน้องหอย อันนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆผู้ใดเคยเห็นพี่น้อง ผู้ใดเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้ <laughs> พ่อปกรณ์เพิ่นว่าว่านี่แหละเห็นแสงไปทางนี้ อ้อมทางนี้อ้อมไปแถว ข้างๆน้ำมักจับนี่แหละ เออลักษณะแบบเดียวกันเลย ข้างนี้ก็มีตัวนี้แห้งคักแล้ว
เดี๋ยวมันแห้งแล้วแต่ต้น
คือสิเฮิงแล้วตัวนี้นะ เขียดคือเก่าพี่น้อง <laughs> แต่ห้องหอย บางเทื่ออาจสิเป็นนกอะไรไปนั่นเนาะนกมาเสียบหากแต่ว่าเบิ่งการเสียบนี่เสียบคักอะไร น่าสินกแบบมันอยากกินเขียดแหละ มันยมมาแล้วมันเอามาเสียบใส่น้ำมักจับไว้ พวกนกเข้าออกหากินกลางคืน
ผ่าน ไม่
แต่ว่านกมันคือสิบ่กินเลยเนาะมันก็ยังสิจ่งไว้แดกตัวนี้ ตัวนี้
เออเห็นเลย
เบิ่งกล่องก็บ่เห็นซะนี่อันนี้ก็เขียดคือกันพี่น้อง ตัวนี้เฮ็ดแต่เฮิงแล้ว เสียบสนามมักจับไว้ลักษณะ
ที่รอ
ตัวนี้จิหล่อ จิหล่อกับ นกเข้าไปจังเนาะ จิหล่อก็เสียบไว้ ติดกล่องวงจรไว้นี่ นี่นี่นี่
ตัวนี้จะเป็น
โอ้เลียนๆกันเลยฟ้าตัวมีคู่คู่ใหม่เลย นี้ นี้ตัวนี้เหลือแต่หัวตัวนี้
แล้วก็นี่อีก
แล้วก็ตัวนี้ ฟ้าทุก ทีกันเลย ไปเบิ่งน้ำมาจับทางพุ่นเนาะทางบ้านมีอยู่บ่แบบเดียวกัน เบิดบ่ อันนี้ก็มีอีก นกเข้าไปจังเนาะ นกเข้าแบบมันมางอยลักหัวนะเพิ่นปึ๊บ มางอยนี่เลย ได้เขียดมันแล้วมาเสียบสนามมาจับกิน อันนี้ก็มีอีก มีแต่ขา
อืม
เอ้อตัวนี้ยังใหม่แห้งอะไร เขียดยังนะเขียดขาคำ ลักษณะนี่เจาะลังเนาะแต่ละตัวเนาะถึกเจาะลังเออ ถึกเจาะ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 กินลังนั่นนี่
ตัดแล้ว
กินใส่ แม่นบ่
ใส่ใส่บ่
เนี่ยนะ เมื่อคืนนี่เนาะ
อืม
เมื่อคืนนี่ กินใส่อีหลี เออ บ่เหลือใส่เลย เจาะหลังเบิดกูโตตัวนั้นเด้ตัวเราเห็นน่ะก็เจาะหลังคือกัน เด้ทางหน้าก็มี ตัวนี้ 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 อือ
คือลายเหลืองๆเนาะ
สาธุ โอ้ อันนี้ก็มี นี่ นี่ตัวเก่าก็มีตัวใหม่ก็มี นี่ พอ แมงไหม้ก็พอแมงไหม้ นี่ตะกะแตนไง นกติเนาะกินหอดตะกะแตน
ยกแล้วก็ที่ว่าเสียไปยังมันกระจอดที่มืออื่น
มันมาง่อยเลยมันมาง่อยนะมักจับเด้นะตัวลุ่มมันกบเออขี้ดินเนี่ยเด้อ อ๋อโธ่นี่ก็แม่นนี่ห้อยเก่านี่บ่เหลือ นี่เลียนๆกันเลยเนี่ยนี่นี่ อุ้ยตัวนี้แข็งใหญ่
จุดยังไม่เลย
ใกล้ๆกันนี่ก็มี ไม้เนี่ยตัวนี้
ไม่เจอ
กับตัวนี้ กระชากใส่ออกมาเรียบร้อย เฮ้ย เขียดยังพอเข้าใจอยู่พี่น้องจิรอนี่ เป็นเรื่องแปลกกะลีจิรอนี่ มีฮอตจิรอ เขียดโม่บ่ได้ยังเขียดโม่นาเฮา เบิดแล้วแหละ เป็นใส่ โอ้ อันนี้คือสิบ่แม่นติพี่น้องอันนี้สิแม่นเพิ่นบินแหกโค้งพาไปหาผู้สาวไปจัก ป้าแมงจุดจี้ เอาหัวมาตาเสียบใส่อันนี้ มันมันบินไวแหละมันตำได้นี่นะมันบินไวได้แมงอันนี้ ตำ <laughs> ตำน้ำมักจับเสียบเกเดเลย แมงจุดจี้ แมงจุดจี้ผู้น่าสงสาร ไปเลาะเบิ่งน้ำมักจับคนอื่นก็เห็นคือกันทุกคนแต่ว่าเขาคิดว่าน่าสิเป็นนกดอก <laughs> มองโลกแง่บวกตัวเองจังบ่ย้านน่าสิเป็นนกอันเพราะว่าเห็นบางคนว่าว่า นก บางเทื่อน่ะยามอาหารมันหลายหั้นนะยามแนวกินมันหลายๆมันสิถนอมอาหารแบบมันสะออนเขียดหลายแล้วมันสิเอาไปเสียบใส่น้ำมักจับไว้ เขาคิดว่าน่าสิเป็นนกพี่น้องแต่ว่าหลายคอมเมนต์หรือว่าหลายความคิดคนเฮาก็อาจสิแตกต่างกันพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่ว่าเคยเห็นเคยพ้อประสบการณ์ก็มาเล่าสู่ฟังหน่อยพี่น้องในคลิปนี้จั่งสิได้หายข้องใจแหน่แต่ว่าเฮาคิดว่า บางทีก็คิดอยากได้กล้องพี่น้องเอ้ยเอาไว้แบบจับใส่ <laughs> เอามาใส่แบบ พิสูจน์ความจริงอยู่ในอันน้ำมักจับในนาเฮา โอเคพี่น้องเดี๋ยววิดีโอนี้เฮาสิหยุดไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันวิดีโอหน้าคอมเมนต์มาหน่อยเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาหลายๆผู้ใดรู้ผู้ใดอั่นเคยเห็นแบบคือกันหั้นนะคอมเมนต์มา